กับโรงพยาบาลอินบุรีตลอดมานะครับ
ดารารัตน์ สการเรนะมิ ปัญจศีลสรเนนะสห ตติ สาธุ
นะครับและคุณอิสเรศ
ช่วยบอกการป้องกันเรื่องไตโรคไตที่นี่
ครับสำหรับโรคไตวายในประเทศไทยก็เป็นปัญหาของประเทศนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขท่านรัฐมนตรีและท่านปลัดให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากอย่างเช่นการประชุมเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 26 นะครับที่กำแพงเพชรก็ท่านก็ได้เชิญ สาธารณสุขจังหวัดทั้งประเทศนะครับกับผู้จัดการโรงพยาบาลทั้งประเทศนะครับเข้าไปประชุมที่กำแพงเพชรซึ่งเป็นต้นแบบนะฮะสำหรับโรคไตนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่พบเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับผู้ป่วยที่มีเพราะว่าเป็นโรคเบาหวานแล้วก็โรคความดันสูงนะครับความดันโลหิตสูงแล้วก็พวกผู้สูงอายุเกิน 70 ปีเนี่ยจะพบบ่อยแต่ในส่วนของสาเหตุก็คือในเรื่องของพฤติกรรมการกินอาหารนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารเค็มนะครับและถ้าเกิดจะช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นก็คือก็ต้องมีในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะครับแล้วการควบคุมการใช้ยานะครับเพราะบางครั้งการใช้ยาแก้ปวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งยาพวกปวดแข้งปวดขาอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นต้นเหตุของทำให้ไตเสื่อมได้นะครับ ครับคุณหมอมีเสริมไหมครับ
เสริมนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
บริการประชาชนรองรับได้มากมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะคือในเรื่องนี้นะคะนอกจากว่าเราจะต้องเน้นในเรื่องของอาหารเรื่องของยาเรื่องของการออกกำลังกายแล้วเนี่ยการดูแลนะคะ ซึ่งก็จะมีการดูแลที่ตอนนี้เราใช้สหสาขาวิชาชีพคือทั้งแพทย์พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดูทางด้านกายภาพบำบัดเจ้าหน้าที่ทางด้านโภชนาการนะคะที่จะต้องมาให้ความรู้ร่วมๆกันรวมทั้งการดูแลของในชุมชนเองเนี่ยนะคะตอนนี้เราก็มีรพสต.แล้วก็มีอสม.อาสาสมัครทางด้านสาธารณสุขแล้วก็ตัวชุมชนญาติผู้ป่วยเองนะคะที่จะได้ช่วยกันดูแล้วก็ให้กำลังใจเพราะว่าอาหารเนี่ยก็จะไม่ใช่แค่เฉพาะตอนที่เราอยู่โรงพยาบาล อยู่ที่บ้านเนี่ยญาติๆก็จะต้องช่วยกันดูแลอาหารในชีวิตประจำวันคนที่ยังไม่ป่วยก็เช่นกันนะคะเราก็ต้องป้องกันว่าเราจะต้องทานอาหารที่ไม่หวานไม่มันไม่เค็มแล้วก็อาหารให้ครบ5หมู่ให้สมดุลค่ะ
เราได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่รองรับไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะตอนนี้นะคะ นอกจากการดูแลในชุมชนแล้วก็การดูแลของโรงพยาบาลของทีมเราแล้วเนี่ยในศูนย์ของไตเทียมของเราแห่งนี้นะคะตอนนี้เรามีเครื่องที่เราสามารถที่จะให้บริการไตเทียมได้ เราสามารถจะรองรับได้ทั้งหมดเนี่ย12 เครื่อง ตอนนี้มีผู้บริจาคแล้ว 6 เครื่องนะคะ ก็ยังเหลืออีก 6 เครื่องที่ต่อไปก็จะมีผู้บริจาคเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมทั้งการที่จะต้องมีการล้างไตทางช่องท้องนะคะเราก็มีให้บริการได้อยู่ค่ะ
ครับหมดคำถามครับ
ท่านใดนะคะยังมีจิตศรัทธานะคะเครื่องมือเครื่องใช้
ก็คือ
ขยายในการที่
อะไรนะ